เขาต้องมันเฮ็ดไล่นอนคือบ่อยบ่กล้องแม่
เอาเปลี่ยนรถแห่อะไรน้ำเลยบ่นี่ต้อง
บ่ของแม่ก็500คน
ไล่ดูน้องอุ้ยทำมาอ่านข้างๆนี่ไม่ตุ๊กว่าไปนะเบอร์
เนี่ยเราก็ตื่นเต้นแต่
เอาตื่นต้นตื่นเต้น
เกินต่อ
เต้นแกสวยแล้วก็
ไม่ยังไม่สวยตุ๊กสวยยังไม่พอต้องไปทำหน้าเป็นปาก
โอ้ แม่อย่ามาไปเฮ็ดเถอะมันพอดีแล้ว แม่แค่บำรุงแบบนี้
500,000บ่งามก็สิล้างเลยเนาะ
แม่เฮ็ด500,000นะ
450,000ก็ได้ 450,000
จมูกอ่ะ
จมูกเนี่ยนะ
แดน ใช่
แต่ของผม
มาสเตอร์พีตัวบอกว่าเป็นหมอไปเฮ็ดยื่น มาสเตอร์พี แม่ไปแม่เลือกหมอเลยหมออยู่
มันชั่ว
แม่เลือกหมอ
แต่แม่แบบเฮ็ดมาแล้วแบบเนาะแม่ถือว่าแบบโอเค
สวยอันเนี้ยตอนแรกๆอ่ะตุ้งนึกว่ามันจะไม่เข้าที่ตอนนี้มัน
แม่คือบ่ไปเฮ็ด
มันยังไม่ลดแอบ
แม่บ่มีเงินยืมเงินแน่ขอเงินแน่
หวัดดีค่ะหวัดดีค่ะแฟนคลับเราเวีย800กว่าคนแล้วโอ้ยวันนี้กล้องบอย
แม่เห็นบ่เนี่ยครับ
บ้านบอยค่ะ มีโอกาสได้มา
มาให้กำลังใจครับ
ให้กำลังใจลูกค่ะก็เลยได้มานี่ แม่ก็ไม่ได้ออกกล้องโดนแล้ว
เป็นไงครับแม่งานระเบียบปีต่อไป ตอนนี้งานจอง
ปี 68ตอนนี้ก็ประมาณ160ปี68เริ่มจากกฐินนี่เนาะเดือนตุลาเนาะตุลาพฤศจิกาธันวาเต็มแล้ว
เป็น ครับ ครับ ก็ถือว่าผลตอบรับดีจากผลงาน
ค่ะก็ดีค่ะ
คือถ้าผลงานปีนี้ดีมันก็สิส่งผลปีหน้าปีหน้าดีก็สิส่งผลต่อปีนี้
แต่ว่า เพิ่นก็บ่แม่นดอกมันหมอลำนี่เนาะ
ครับ ครับ
เพิ่นก็อยากมีการมีงานหลังจากที่โควิดโดนเนาะ
หมอลำใจเกินร้อย
มัน
รับแต่พระเอกมาเป็นพระเอกให้แม่
ไปมัดสมัครเป็นพ่อพญาครับ
<laughs>
มันเบิดหนาแล้ว
เน่านั่งข่อย
ต้องเป็นพ่อพญาเลย
เปลี่ยนไป เขาก็เลยต้องปรับตามคนเบิงถ้าเขาบ่ปรับตามคนเบิงเขาก็อยู่บ่ได้ พอแต่มาเขามาปรับตามคนเบิงมาเนี่ยบางอย่างมีค่าใช้จ่ายมันเลยเฮ็ดให
แม่น้
ต้นทุนรายวันเนี่ยสูง
อัน ขอโทษขออภัยเด้อตอนแรกแม่บอกว่าแม่สิมีฉากสอง
ครับผมคือกันผมก็ได้โพสต์เด้แม่เห็นบ่
แม่นบ่ โพดแม่บอกว่าฉากสอง
ผมเลยบ่เฮ็ด
วันนี้ว่าสิเฮ็ดออกงานเดือนมกราจะได้ฉากสอง
เออ
เพิ่นเลยเป็นว่ามันประมาณเดือนกุมภาพันธ์ก็สิแล้วบ่ลูกมีหน้าแล้วพะนะมีโอ้ยสันแม่หยุดก่อน
มันมีหน้าแล้วบ่ใส่
จ้ะมันไม่ใช่น้อยๆเด้มันก็ต้องหมด
คือ แม่นครับ
4-5 แสนอยู่เด้
มันพอกระเทินแล้วคือถ้าสมมุติว่า คือเดี๋ยวอีกกับปิดวงแล้วไหมปิดวงแล้วใส่บ่ได้เด้ต้องเป็นฉากใหม่เปิดวงแม่นบ่ล่ะผมก็เฮ็ดบ่แล้วนี่แหล้วสร้างบ่มาเฮ็ดให้
จ้ะ แม่ บ่แล้ว จ้าเนี่ยล่ะอยากเฮ็ดเนาะอยากเฮ็ดไอ้ ให้ท่านผู้ชมได้เห็นแปลกๆใหม่ๆงามๆสวยๆค่ะวันนี้มัน
ครับ
เนาะมันหลายอย่างเว้าบ่ได้เนาะค่ะ
แม่นครับ ผมกับ เรียนเชิญกราบเรียนเชิญทุกๆท่านที่เคารพนับถือฮักแพงหรือผูกพันกันคืออยากมาหายายจังซี่ครับมา
เราก็สิมาตัวเลยนั่งเครื่องมา
ครับ
คันเดียวนี้ สิบ่ลืม
โอ้ยลำมวน
เปิดหมอลำฟัง
เปิดหมอลำฟังหมอลำ
ตายแล้วรุ่นนี้
เออนกยุงทองเนาะลำมวนหน่อยแม่มา
อันไอ้ท็อปกับลำมวนนี่แม่ผมเปิดฟังท็อปธนาชัยลำมวนลำแบบ
จ้าลำมวนจ้ะ ตอบนะใช้ลำมวนจ้ะเสียงหมอลำ
สำเนียงแบบ
และตัวเธออีก 100%อาตมาฉันเขาให้เร็ว
ได้แล้วบ่แม่ ยัง
บัวค่ะ
และฉันน้ำและล้างมือเลย
ถ้า 2 ชั่วโมงเขาตัว
ติสั่ง
แม่นพวกแม่ไปเซ็นสัญญาอยู่กุดล่างมา ก็เลยมาแวะนี่ว่าสิ
คน
เอาหลังเจียหลวงพ่อมาหาแล้วบ่อยไปหามาเซ็นแน่แล้วก็มาจำมือนึงสิล่ะ
ของบอยได้วันที่เท่าไหร่บุของปีนี้